บัดนี้ สาธุเด้อ เทพดาอยู่สันฟ้าให้เจ้าพำโมทนา เทพเทวาในเขาเบื้องนองภูมิเจ้าที่ธรณีเทพไทยให้เห็นหูหอมกระบวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสากลโลกให้เล็งเห็นเป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งขาย คนทั้งหลายดอกวันนี้ให้มีความดีอย่าสูญเปล่าอำนาจของพระพุทธเจ้าความเศร้าอย่าหาย ธรรมปัดสิ่งหลายให้หายห่างนกไก่นี้พระสงฆ์ดีดอกทรงคุณแค่บุญดลอยู่ ให้บุญสู้บุญสอนอย่าอาทรกันหอนเฮงสู่เกิดเองเพราะเศร้ามีกุศลเจ้ากะมากมี แม่ใหญ่พ่อใหญ่โอ้ยคำโบราณเพิ่นว่า90 บาทที่เฮามี ดีกว่าเงินแสนเขาค่าอันนั้นบัดพันใส่ ของที่เฮา หามาได้จงพอใจดอกฮอนเฮงสู่เกิดเองบ่เศร้าคันใจเจ้าดอกเอี่ยมคม หยุดใจไว้สิเกิดพ่ออันมวลหมู่ความสุขประสายังดอกความทุกข์ซ้ำสินี้ให้มันพ้น ผลที่เจอสองกรรมมีสุขทุกข์นำกันดอกสองสิ่งเป็นชีวิตที่ยอดยิ่งสมบูรณ์แล้วทุกประการ เพราะฉะนั้นนะทุกท่านที่ฟังเทศนาก่อนอย่าอาทรดอกน้ำทุกข์ให้คอยทนสิหนีพ้น เพียรเอาตนตามหูเห็นทางที่สร้างก็บ่ต้องรอให้เทพช่วยห่วยไม่แต่อย่างใด คอยทำไปกะสิคอยได้เอาใจใส่อย่าถดถอยเด้อโยมเด้อ น อย่าคอยเหงาใจบานเสื่อนอุลาดอกเรื่องลาง ชาวโลกาที่สมสู่บัดเห็นเฮาดอกยิ้มใส บาดเฮาห้องเฮาให้เขานั่นก็นั่งเคย มีน้ำซ้ำอาจที่หัวเยาะเย้ยทางพากเจ็บใจ พอปันน้ำเทงเลปวดหัวตำตอง เน่งสมองไปตามเบื้องที่จันเดียงกันเบาสู่คิดกักคักที่คอยหูเห็นมองส่องสวรรค์ สาธุ เด้อ ในตอนนี้กาจิขอกล่าวอ่อนดอกวอนสิ่งอันศักดิ์ศรีเทพดาสัมมามีตัวสกลหนไต ขอจงบันดาลให้พอใจกันเพียรชอบประกอบการเทื่อนี้ดีล้นทุกทุกคน ให้บุญความบุญกังอนันตังกันนุยราบสุขภาพเพียบพอมโนน้อม เสื่นใจ สิไปเหนือและใต้ให้พอสิ่งที่มงคลคำว่าจนให้มันหนีอันมั่งมีให้มาพอ อันว่าพ้นกันสี่ขอพอเพียงกันพอพาน อายุวันนาสุขัง พลัง ให้สถิตอยู่อย่างเต็มที่สีสวัสดิ์ ธนสารสมบัติในมั่งมีคุณค่า ปฏิภาณคมกา วาจากายนวลจบกระบวนกันซ้ำนานวล สิอวยก่อนไว้ซ้ำนี้ตัวข้า เสียไว้ เสีย ไว้โลด น้อง บัดนี้ มื้อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบ่งหัวลมดี บุญเฮามีจั่งมาพบละส่วนบุญดอกคุณล้น คนกะหลายหนาแน่นมาทำทานกันล้นอัง ฉันผู้นั่งประกาศพร้อมจะลองให้ดอกทานฟัง อนิจจตาพระเพิ่นเว้า ฟังเอาว่าบ่เที่ยง มื้อนี้เว้าปากเกี้ยงเกี้ยง วันหน้าสิอยู่ไส เดินยังได้หายใจอยู่กะคือยัง มื้อใดพังตะลายเคียง มื้อใดพังเกตะลายกะส่วนตายบ่มีหัว สิเป็นครูหรือเป็นข้อย เป็นนายร้อยนายพัน บ่มั่นแก่น มีเงินล้านเงินแสน เป็นเศรษฐีอย่าฟ้าวเว้ากระเป๋าเบี้ยดอกเหี่ยวทอง ให้มาปองใจสร้างทางสวรรค์สิได้เปิดปองกึ่งนิพพานของน้องให้พระพี่สร้างสวยบุญ เดี๋ยวนี้โลกโลกากำลังวุ่น จักสิแตกหรือตายดับ ให้หาบุญมารองรับ ได้สวยแฮงกันไว้ ฝากปัจจัยดอกลงพื้นศาสนาอันคุณค่า ทั้งตักบาตรและหยาดน้ำ ให้บุญค้ำดอกซอยสูง ทรัพย์สมบัติออกให้ฮู้ บ่มีแก่นบ่มีสาร เชิญทำบุญทำทานให้ย่างมาทางพี้ ฟังโฆษกเสียงดี สิได้อวยพรให้ทาน ทานเท่าใดกะบ่ได้ ทานเท่าใดบ่ได้ว่า เป็นทรัพย์สินการเงินตา ผู้ละบาทละเบี้ย รับพรแล้วจั่งคอย โอ้ย ทั้งเจ้าภาพเพิ่นกา เอื้อเฟื้อเจ้าภาพใหญ่กันในงาน ผู้ทำบุญทำทาน อย่าอย่างนี้ทรงฟ้าว ทั้งผู้สาวผู้เฒ่ามาฟังเอาบุญกันยังเต็มอิ่ม ปรารถนาแล้วให้ยิ้มยกมือขึ้นดอกใส่หัว เกิดชาติใดจะได้ กลัวนำสิ่งความจนให้เป็นคนมีเงินหนุนหุ่นดีสวยล้ำ ด้วยผลทานที่ทำสร้างเป็นหนทางที่เที่ยวไต่ ไปสวรรค์ศาสนาคุณ นิพพานคุณ บ่อนประสงค์ ละน้อง บัดนี้ฉันสิอวยพรให้ทานสมเจตนาหวังเด้อโยมเด้อ เรื่องหยังหยังที่คาใจให้คอยเคลื่อนคลายดอกไม้กุ้ม อานิสงส์บุญคุ้มเวรภัยกะไกลห่างมากแต่สุดเฮือนหาวหลอกเมืองลาสักงาสี นับตั้งแต่มื้อนี้ให้มีสิ่ง พินโย คุณกุโธ ธรรมโม ตลอดสั่งดอกโคด้วย สามพระคุณให้มาช่วยเป็นพลังให้รวยลาภสุขภาพเสื่อนหาวหันเจ้ากันแจ่มใส บุญที่ท่านก่อไว้กุศลทรงตามีคุณเป็นสองบุญสามบุญ เกิดคุณอนันต์เพิ่ม ให้ส่งเสริมเสริมสร้างมีสตางค์กันใส่ใจ หลายๆเป็นหมื่นล้าน สนุกสร้างก่อกุศล อันศรัทธาวานี บ่มีผู้กันบังคับดอกโยมเอ้ย คือดังกับสายฝนที่หลั่งลงดอกคมพื้น หลั่งลงเองเนื้อไหลวืนพื้นแผ่นดินกะสีสมสมนักปราชญ์เพิ่นบอกเว้าภาษิตเข้าเก่าเสมอ ว่าอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดิน ไผได้ยินคำนี้ก็ดีใจจังขึ้นว่าคือจังฝนจากฟ้าจะโลมเกินในสุมเย็น นักปราชญ์เพิ่นกล่าวย้ำซ้ำเติมนอเตือนจิตเป็นภาษิตคำโค้งข้าควรประมวลขี อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี เป็นพระสงฆ์ไม่มีศีลก็สิ้นดี ข้าราชการศีลไม่มีก็น่าอาย มีความหมายกันดีล้น สาธุชนไม่ตั้งตก ผู้มีศีลสิพบพ้นเห็นมอง ปองจะลง อดน้อมเดือน บัดนี้ สาธุเถิงองค์พระอินทร์อยู่ฟ้า เทวดากายซอย ให้ลงบันทึกไว้ไผท่านนำอีหยังนี้ซอยดูแลผู้ที่ทำบุญทุกๆ ท่าน ให้เมือบ้านยังปลอดภัย กับซอยบนบันดาลให้ได้มีมัง ให้มั่งมีกันทุกสิ่งอย่างสุขสวรรค์โกสุดานมีเงินล้านโกโส น ขันจังว่าละจากโลกนี้ให้ขึ้นสู่เมืองสวรรค์อยู่นำกันกับองค์อินตั้งกินทานอยู่ถึงฟ้า เป็นเทวดาสนุกยิ่งติ่งไปใส่ ให้มวลเสินอายุยืนหอด100 ปีที่พุนสาแล้วจังตาวลง จากสวรรค์แล้วโกง ลงมาเกิดในเมืองคนความตกจนอย่ามีอย่าสามีเป็นเศรษฐีดอกพันล้าน ด้วยผลทานที่ทำไว้ด้วยปัจจัยที่ท่านทอดให้หอดญาติพี่น้องหนห้องกุศล ขอให้คนท่านนี้จงเป็นที่นสำเร็จ ขันเจ้าเหตุเดียวใดให้ห่างมีเมื่อนา ให้มีค่ามีแรงมีคนงานกันใส่ใจสนุกขายเครื่องใส่กำไรเจ้ากะทองคำ เงินกะไหลลังน้ำสนุกใจน้องขายของมีทรัพย์สินกัดเงินทองกันลังมาบ่มีอัน หันเจ้าทำการค้าสิ่งใด กันตามสร้างให้เจ้าพบช่องทางความเจริญก้าวหน้าการค้า แบตเตอรี่ ให้เจริญก้าวหน้าการค้า ให้ หุงเฮือง โอดอีน้อม มันก็สิลงพอดีละแต่ว่ามันถึงเบิดแบตก่อน